เป้าหมายคือซื้อบ้านให้พ่อแม่ แอลลี่ตั้งเป้าซื้อบ้านเงินสดให้พ่อแม่ไม่ช้อปแบรนด์เนมกินข้าวกองถ่ายเก็บเงิน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แม้อายุยังน้อยแต่มากความสามารถสำหรับนักร้องสาวแอลลี่ อชิรญา นิติพนที่ทำงานเก็บเงิน ตั้งแต่เด็ก เพื่อทำตามเป้าหมายอยากซื้อบ้านด้วยเงินสด ให้พ่อแม่ล่าสุดแอลลี่ที่มาร่วมงานฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีแบรนด์แว่นตาเยอรมันไอซีเบอร์ลินที่ศูนย์การค้าสยามพารากอน ได้เปิดใจถึงความตั้งใจที่อยากจะทำให้พ่อและแม่ภูมิใจในตัวเอง พร้อมเผยวิธีใช้เงินอย่างประหยัดไม่ค่อยช้อปปิ้งของแบรนด์เนมและกินข้าวในกองถ่าย ตั้งเป้าว่าจะซื้อบ้านไปถึงไหนแล้ว หนูยังไม่ได้ครึ่งหลังเลยค่ะ หัวเราะ หนูอยากเก็บเงินไปเยอะๆก่อนเพราะตอนนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าไปถึงไหนแล้วที่อยากซื้อเงินสด เพราะตอนนี้เราทำงานอยากเก็บไว้ทีเดียวแล้วซื้อเลย แต่อาจจะอีกนานไม่ได้ตั้งไว้ว่าเท่าไหร่หนูแค่อยากได้บ้านที่อยู่กับแม่จริงๆ ก็อยากซื้อบ้านให้ทุกคนในครอบครัวเลย ซึ่งหนูจะทำได้ไหม ถ้าได้หลังใหญ่ก็ดีด้วยความที่เหมือนคุณยายอยู่ตรงหนึ่ง พ่อหนูอยู่อีกตรงหนึ่งหนูก็อยากทำอะไร ให้เขาภูมิใจงานจ้างได้นะคะติดต่อได้ หัวเราะ ต้องตั้งเป้ากี่ล้าน หนูไม่รู้เลย เพราะตอนนี้ที่แอบดูๆก็ว้าวอยู่ก็ต้องค่อยๆเก็บเงินไปก่อนเพราะมันค่อนข้างแพงที่อยากซื้อบ้านให้พ่อแม่ เพราะมันเป็นความฝันของหนูตั้งแต่เด็กแล้วค่ะเป้าหมายของหนูคืออยากสร้างบ้านให้เขา แต่ถ้าไปไม่ถึงจุดนั้นก็อยากทำอะไรให้เขาภูมิใจ และขนูมีอะไรที่ได้จากการทำงานก็อยากจะให้เขาเพราะหนูเป็นคนไม่ใช้เงินอยู่แล้ว ถามว่าที่ผ่านมาให้อะไรเขาบ้างจริงๆ ครอบครัวหนูจะบอกตลอดว่า ไม่เอาเอาหนูต้องหาวิธีอ้อมๆก็พยายามเซอร์ไพรส์เขานะคะอย่างวันเกิดคุณพ่อคุณแม่แล้ว แม่จะอยู่กับหนูตลอดหนูก็ไปแอบซื้ออะไรให้เขาไม่ได้แต่ว่าปีหน้าหนูจะเริ่มแล้วค่ะตั้งเป้าจะหาของขวัญให้ทุกคนในครอบครัวแล้วค่ะ แบ่งสัดส่วนการเก็บเงินยังใหญ่จากการทำงานหนูเก็บหมดเลยค่ะประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อย่างตอนหนูไปออกกองก็จะมีข้าวกองอร่อยมากข้าวไข่เจียวอร่อยที่สุดในโลกก็เคยเอากลับบ้าน หัวเราะไม่ไม่หนูไม่ได้ขนาดนั้น ก็แค่รู้สึกว่าตอนเราไปพี่ๆเขาเตรียมข้าวไว้ให้ ประหยัดเพื่อที่จะซื้อบ้านด้วยค่ะแต่ว่าจริงๆหนูก็มีโมเมนต์ที่ทำงานมาแล้ว ได้ก้อนหนึ่ง สามารถเก็บครึ่งหนึ่งแล้วซื้อของขวัญให้ตัวเองบ้างตอนนี้ก็เริ่มช้อปปิ้งขึ้นแล้วค่ะแต่ว่าหนูพยายามเก็บเหมือนกัน เราจะเซตไว้ว่าจะซื้อได้แค่นี้นะกำหนดไว้จะ strict มากๆ แม่ช่วยบริหารเงินด้วยค่ะแต่หนูจะเป็นคนถามแม่อีกทีว่าเป็นไงบ้างหนูก็อยากจะทำให้เงินมันงอกเงยมากๆ แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงเดี๋ยวหนูจะต้องไปเริ่มหาข้อมูลแล้วว่าจะทำยังไง